สวัสดีครับ โจทย์ของผมก็คือต้องการคำนวณวันเกษียณ และเมื่อเราเกษียณนะครับมีอายุกี่ปี ซึ่งการเกษียณ สามสิบ กันยาของทุกปี ซึ่งถ้าเกิดว่าเกิดเดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ก็จะเกษียณ สามสิบ กันยาของปีถัดไปนะครับ ในเบื้องต้นนะครับให้เราทำการคีย์ข้อมูลนะครับ วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ซึ่งรูปแบบของข้อมูลของเรา เราก็ต้องกำหนดเป็น เดท นะครับ หรือว่าวันที่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้กำหนดรูปแบบนะ ก็ไปคลิกนะครับ แล้วก็กำหนดรูปแบบนะครับ วันที่นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบนะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกเป็นวันเดือนปีนะครับ ภาษาไทย และก็ปฏิทินไทยนะครับ เราต้องคลิกเครื่องหมายถูกนะ เพื่อที่จะให้ข้อมูลนะครับ วันที่เนี่ยมีความสอดคล้องกันนะครับ คลิกโอเค เพราะฉะนั้นนะครับ วันเกิดแล้วก็วันเกษียณนะครับ จะเป็นข้อมูลชนิดเดท รูปแบบคือวันเดือนปีนะครับ ผมยกตัวอย่างวันเกิดของ สี่ คนนะครับ วันเกษียณนะครับ เราจะใช้สูตรนี้นะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชัน date นะครับ year ยู ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือวันเกิดนะครับ บวกด้วย หกสิบ นะครับ นั่นก็คืออายุ หกสิบ ปี แล้วก็บวกด้วยฟังก์ชัน if นะครับ และก็ month ยู ยี่สิบสอง ก็คือเซลล์วันเกิด ซึ่งกรณีนี้นะครับ ก็จะตรวจสอบว่าถ้าเกิดว่าเดือนของวันเกิดอันนี้นะครับ มากกว่า สิบ นะครับ นั่นก็คือเกิดเดือนตุลา พฤศจิ และธันวา นะครับ ให้บวกปีเพิ่ม อีกหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเดือนน้อยกว่า สิบ นะครับ ก็ให้ค่าเป็น ศูนย์ นะครับ นั่นก็คือไม่ต้องบวกเพิ่มนะครับ คอมมา นะครับ อันนี้คือเดือน เก้า นะครับ แล้วก็คอมมา สามสิบ ก็คือ วันที่ สามสิบ เดือนกันยานะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะเรียงเป็นรูปแบบปี เดือน และก็วันนะครับ สามสิบ เดือน เก้า นะครับ อ่ะ เมื่อได้อย่างนี้นะครับ ก็ enter นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าวันเกษียณก็คือ สามสิบ เก้า แปด หก นะครับ กรณีนี้นะครับ คือเกิดเดือน สาม ใช่ไหมครับ กรณีอื่นครับ เกิดเดือน สิบสอง เดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เราจะมาเช็คดูนะครับว่าสูตรที่เราใช้ในการคำนวณถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ copy สูตรนะครับ อ่า นี่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับ ทั้งสามคนนะครับ ซึ่งเกิดเดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง นะครับ ปีเดียวกันจะเกษียณนะครับ สามสิบ กันยาเท่ากันนะครับ นี่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าปกตินะครับ ก็จะต้องเกษียณ แปดแปด ใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาเกิดเดือน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็เลยบวกปีเพิ่ม อีกหนึ่งปีนะครับก็กลายเป็น แปดสิบเก้า นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ใช้สูตรเดิมนะครับที่เคยนำมาใช้นะครับ มาคำนวณว่าเราจะเกษียณนะครับ เมื่อเรามีอายุกี่ปีนะครับ คำนวณปีนะครับ โดยใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ วี ยี่สิบสอง คือวันเกษียณใช่ไหมครับ ยู ยี่สิบสอง คือวันเกิดนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็คำนวณนะครับ ที่เหลือก็ copy สูตร ต่อมาคำนวณเดือนนะครับ เราก็ใช้สูตรนี้นะครับ มันนะครับเหมือนเดิม วี ยี่สิบสอง คือวันเกษียณ ยู ยี่สิบสอง คือวันเกิด นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ copy สูตรนะครับ วันก็เช่นเดียวกันนะครับ ใช้สูตรนี้นะครับ วี ยี่สิบสอง คือวันเกษียณนะครับ ยู ยี่สิบสอง คือวันเกิดนะที่เหลือก็ copy สูตรนะครับ คลิกลากแล้วก็วาง เพราะฉะนั้นนะคลิปนี้นะครับก็จะตอบโจทย์ได้นะครับว่าเราเกษียณนะครับวันที่เท่าไหร่ และก็ตอนเกษียณนั้นนะครับ เรามีอายุกี่ปี กี่เดือน และก็กี่วัน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ